ตอนนี้ผมจะบอกว่าเปิดรับหน่วยงานนะครับ ทุกหน่วยงานเลยนะ ตั้งแต่แบบอ่าคุณหมอตำรวจนะครับ ช่างไปยันสภานะครับ เปิดรับหน่วยงานทุกหน่วยงานเลยนะครับ ตอนนี้เนี่ยคือหน่วยงานเราจะได้ออกจากแบบเคว้งคว้างมากนะครับ <laughs> เราก็จะเลี้ยงไก่นะ ไก่ยักษ์ <laughs> เออตัวใหญ่กว่าตัวเราอีกดูดิ ตอนนี้เนี่ยผมเริ่มหิวแล้ว เลือดเริ่มลดเรื่อยๆแล้วผมคิดว่าไม่นานผมน่าจะ <laughs> น่าจะซีแง่แก่ว่ะ เฮ้ยได้เจอหมู หมูเดินได้มาระบบต่อไปนะครับก็จะเป็นระบบซื้อบ้านนั่นเองนะครับสำหรับใครที่แบบว่าเงินเหลือๆนะครับ ก็มาซื้อบ้านอยู่ได้นะครับ น่าจะประมาณสามล้านทุกหลังนะ เอาละครับวันนี้เราก็มาอยู่กันในเซิร์ฟเวอร์ URCITY นั่นเองนะครับวันนี้ก็จะเป็นเซิร์ฟเวอร์ของ GTA SAN นั่นเองนะครับเห็นสวยๆอย่างนี้ <laughs> มาเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมารีวิวทุกซอกทุกมุมทุกระบบนะครับว่าตอนนี้เนี่ยระบบอ่าเราไปถึงไหนแล้วนะครับอันนี้ก็เปิดให้เล่นอยู่นะครับใครที่สนใจก็ลิงก์ Discord อยู่ข้างล่างนะครับนี่อันนี้ก็จะเป็นกระดาษที่ลงมาทำไมก็ไม่รู้ <laughs> ลงมาทำไมก็ไม่รู้เออค่อยๆพัฒนาไปนะครับอืมเดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดูร้านรถกันก่อนไหมไปดูร้านรถกันก่อนดีกว่านะครับ เอาละครับตอนนี้เราก็ไปอยู่กันที่หน้าร้านรถนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะไปอ่าพาดูรถแล้วกันนะครับว่ามีรถอะไรบ้างนะครับแล้วมันมีระบบอะไรบ้างนะครับในการอ่าซื้อรถนะใน พี ซี ตอนนี้เนี่ยมันมีปุ่มทดลองขับนะปุ่มทดลองขับมันจะอยู่ที่เนี่ยอยู่ที่เมาส์ผมชี้เนี่ยเห็นไหมอยู่ที่ไอ้บนหัวชื่อเนี่ยนะครับเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้นะครับแต่ว่าอ่ามันยังไม่ได้อัปเดต ยู ไอ เข้ามานะครับนี่มันจะกดทดลองขับได้เห็นปะเรากดเข้าไปมันก็จะทดลองขับได้ละเนี่ยประมาณนี้นะครับ นี่ต้องการที่จะทดลองขับดูนะครับนี่ไอ้พวกรถ donate ก็มีนะครับตอนนี้มีบางคันนะเดี๋ยวผมจะอ่าอัพเข้าให้หมดนะครับสำหรับรถรถ donate นั่นเองนะครับนี่ประมาณนี้เลยอ่าสมมุติเราอยากอ่าลงจากรถนะครับเราก็กดลงเอ้ยไม่ใช่ <laughs> สมมติเราอยากเปลี่ยนคันนะเราก็กดลงจากรถได้เลยนะครับนี่มันก็จะมีอ่ารถก็จะมีประมาณนี้เดี๋ยวผมรีวิวให้ดูอ่ามี Evo สามนะครับมี อี เค นะแล้วก็มีอ่า ไอ ไอ แปด นะครับนี่แล้วก็มีอ่าตูบารุนะครับ นี่อันนี้ก็จะเป็นอ่า พี ซี เอ็กซ์ นะครับแล้วก็มี Evo สิบ นี่มี Civic เอฟ ดี นะครับนี่ไล่ไปให้ดูเลยนะครับแล้วก็มี Accord นะครับ นี่อันนี้ก็จะเป็น Benz นั่นเองนะครับแล้วก็จะมีอุ้ยเยอะเยอะเยอะนะครับมี Vios ด้วยเห็นไหม มีอันนี้เป็นรถโลนะครับไม่ต้องตกใจ <laughs> เอออันนี้ก็จะเป็นรถเงินเขียวเหมือนเดิมนะครับเป็น Audi นั่นเองนะครับนี่ประมาณนี้เลย อันนี้ก็จะเป็นรถ donate และเป็น gtr นะครับแล้วก็มีอ่านี่ไอ้เมื่อกี้ อาร์ สามสิบห้า นะครับเป็น อาร์ สามสิบสี่ นะแล้วก็มี อ่า Lambo นะครับ อืมอันนี้ก็จะเป็น บี เอ็ม อืมอันนี้ก็จะเป็น บี เอ็ม ที่เป็นอ่ารถโลนะครับอันนี้ก็จะเป็นรถโลเก็บบรรจุได้ประมาณสองร้อยโลมั้ง <laughs> เออ ประมาณอ่านั่นแหละประมาณสองร้อยโลนะครับแล้วก็จะมีแม็กลาเรนนะครับนี่แม็กลาเรนก็สวยเหมือนกันนะรถยอดฮิตนะครับเห็นเต็มเซิร์ฟยังก็รถแจกฟรี <laughs> อันนี้ก็จะเป็นอ่า บี เอ็ม ไอ แปด นะครับนี่เราเลื่อนไปเลื่อนมามันก็ไม่มีแล้วไอ้กล่องบนหลังคาเนี่ย <laughs> แล้วแต่คนชอบนะครับ นี่ นี่ก็มีบ้างไม่มีบ้างนะครับอันนี้ก็จะเป็นโกคาร์ทนั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นอ่ารถ หนึ่งพัน โลนะครับแล้วก็จะมีอ่ารถโลอีกเหมือนกันนะครับอันนี้ก็จะเป็น เอส พัน นั่นเองนะครับบอกเลยว่าเยอะมากเยอะมากๆนะครับอันนี้ก็จะเป็น อ่า Ford Mustang นะครับแล้วก็จะมี อ่าเทสลานะครับนี่เทสลาอ่ะมีประมาณนี้นะครับรถเนี่ยเราก็ทดลองขับได้ทุกคันนะครับรถ donate ก็ทดลองขับได้นะ นี่สตาร์ทรถแล้วก็ไปโลดโอ้โหโคตรแรงบอกเลยเรามาเริ่มต้นกันที่งานแรกกันเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นอ่างานเก็บกุ้งล็อบสเตอร์นั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็น auto farm ทุกงานนะ นี่ กดเอ้ยยกเว้นเอ้ยไม่ใช่ดิยกเว้นเหมืองดิเหมืองเราไม่ใส่ auto farm ไว้นะครับเนี่ยมันแต่มันขุดเร็วนะนี่ประมาณนี้นะครับ เอ๊ะหรือผมคิดว่าหรือเราต้องใส่ auto farm ดีวะ <laughs> เออเอาให้มันเก็บไปนะครับนี่อันนี้ก็จะเป็นอ่าการฟาร์มแบบว่าฟาร์มรอบเมืองนะครับเดี๋ยวมันจะมีงานที่แบบว่ายืนเฉยๆยืนฟาร์มแบบยืนปลูกผักยืนอะไรอย่างนี้นะครับเอ้ยพูดแล้วก็เดี๋ยวพาไปดีกว่านะครับเดี๋ยวผมพาเดี๋ยวผมพารีวิวไอ้พวกงานพวกนี้มันหมดก่อนแล้วกันนะครับเนี่ยเดี๋ยวไปงานทุเรียนกันต่อดีกว่านะครับ อ่ะส่วนอันนี้นะครับก็จะเป็นงานทุเรียนนั่นเองนะครับระบบก็เหมือนเหมือนกันนะครับให้เราทำการมาตรงนี้นะครับเราก็เช็คราคาตลาดว่าอ่าอันไหนมัน อ่าราคาดีนะครับอืมอันไหนมันราคาดีแล้วก็มาแล้วก็กด auto ได้เลยนะครับนี่มันก็จะเก็บได้ประมาณ สี่สิบห้าสิบ อันนี่แหละผมก็จำไม่ได้เหมือนกันนะครับ นี่ ประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้ ถือว่าอ่าสะดวกสบายนะครับพวกงานแบบงานธรรมดานะต่อไปนะครับก็จะเป็นงานเก็บอ่าเขาเรียกว่าอะไรวะเก็บรังผึ้งนะครับนี่ เราก็มาแล้วก็กดเก็บได้เลยจริงๆมันมี auto ไหมอ๋อนู่น auto อยู่ตรงนู้นนะครับทุกงานนะครับมันก็จะมีอ่า auto นะครับพวกงานแบบว่าที่ต้องฟาร์มรอบเมืองต่างๆนะครับแต่ว่าไอ้พวกงานเหมือง มันจะยกมีงานยกเว้นอยู่นะครับงานเหมืองงานเก็บคาร์บอนงานเก็บเหล็กอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะไม่มีนะ นี่อันนี้ก็จะมีคนมาฟาร์มด้วย <laughs> เฮ้ยชื่นใจว่ะมีคนมาฟาร์มงานธรรมดาน้ำตากูจะไหลอ่ะก่อนที่เราจะตกปลานะครับเราต้องมีอ่าเบ็ดตกปลากับเหยื่อก่อนนะครับนี่เราก็ต้อง เราก็ต้องเสกเอา <laughs> ไม่ใช่ไปซื้อในร้านค้าได้นะครับนี่ โอเคเดี๋ยวผม ตกปลาให้ดูแล้วกัน นี่ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ มันก็จะปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บแล้วก็มาลุ้นเอานะว่าเราจะได้ปลาอะไรนะเนี่ยมันก็จะมี ยู ไอ ขึ้นบอกนะครับว่า อ่า เราได้ปลาอะไรไปนะ ตอนนี้เราได้ปลาแซลมอนมาหนึ่งนะครับ นี่เป็นไง โคตรเฟี้ยวนะครับ โอเค เดี๋ยวพาไปดูงานอื่นกันต่อ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมท่ามันค้างอยู่วะเนี่ย โอเค เดี๋ยวพาไปดูงานอื่นกันก่อนดีกว่า อ่ะเดี๋ยวเราไปดูงานปลูกผักกันต่อดีกว่านะครับ อันนี้ก็จะเป็นงานปลูกผักนั่นเองนะ นี่ แพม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  <laughs> เห็นแพมมานานแล้วจัดซะหน่อย เออ เฮ้ย เห็นคนเล่นแล้วมันชื่นใจเว้ย เดี๋ยวผมจะบอกว่าตอนเนี้ยใครพูดอะไรก็ช่างนะ ผม <laughs> ผมไม่ได้ยินนะ <laughs> เออ อยากจะบอกไว้ว่าไม่ได้ยินนะ อุ้ย งานไอ้นี่ เอ้ย ไม่ใช่งานดิ <laughs> อะไรวะ ไอ้จุดซ่อมไฟมานะครับ นี่มันก็จะมี อ่า จุดซ่อมไฟนะครับของประชาชนกับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมพาไปดูกัน จุดซ่อมไฟเนี่ยมันจะอยู่ในอีเวนต์กิจกรรมนะครับ สมมติเราเป็นประชาชนเนี่ย แล้วก็ไปดู อ่า เนี่ย เรากด mark จุดได้นะครับ เราจะไปซ่อมไฟจุดไหนนะครับ มันก็จะมีบอกนะ แยกเป็นของแก๊งกับของประชาชนนะ อันนี้ก็จะเป็น อ่า เดี๋ยวผมไปของประชาชนดีกว่านะครับ นี่ แล้วมันก็จะอยู่ใน map นะครับ เห็นว่าจุดแดงๆนะครับ จุดแดงๆอยู่ใน map อยู่ตรงไหนเอ่ย อยู่ตรงไหนเอ่ย เมื่อกี้นี่ผม mark ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นจุดของประชาชนนั่นเองนะครับ นี่ใช้งานง่ายๆนะครับ นี่ประมาณนี้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวคนพูดอะไรผมไม่ได้ยิน เดี๋ยวผมค้างไว้อยู่อย่างนี้ดีกว่า <laughs> เออ คนพูดอะไรตอนนี้คือผมไม่ได้ยินนะครับ คนไม่ได้ใส่หูฟังนะครับ แต่มันน่าจะออกอยู่ในคลิปอยู่นะ ตอนนี้ผมจะบอกว่าเปิดรับหน่วยงานนะครับ ทุกหน่วยงานเลยนะ ตั้งแต่แบบ อ่า คุณหมอตำรวจนะครับ ช่างไปยันสภานะครับ เปิดรับหน่วยงานทุกหน่วยงานเลยนะครับ ตอนนี้เนี่ยคือหน่วยงานเราจะได้ออกจากแบบเคว้งคว้างมากนะครับ <laughs> โคตรน้อยนะครับตอนนี้ เดี๋ยวก็มีมาเพิ่มเรื่อยๆแหละนะครับ นี่เดี๋ยวซื้อหมูก่อนนะครับ เดี๋ยวเลี้ยงหมูให้ดูแล้วกัน เอ้ย เมื่อกี้ผมลืมปลูกผักให้ดู แต่ก็น่าจะเห็นนะครับว่ามันเป็น อ่า ระบบประมาณไหนนะครับ เดี๋ยวหมูให้ดูก่อน หมู หมูอยู่นี่นะครับ นี่เราก็จะ อ่า เลี้ยงหมูได้นะครับ เนี่ยเลี้ยงหมูได้ปลูกผักได้นะครับ แล้วก็มีอีกงานก็คือเลี้ยงไก่นะครับ เราสามารถเลี้ยงไก่ได้ด้วยนะ ตอนนี้เนี่ยผมเริ่มหิวแล้ว เลือดเริ่มลดเรื่อยๆ แล้วผมคิดว่าไม่นานผมน่าจะ <laughs> น่าจะซีแงแก่ว่ะ เฮ้ยได้เดี๋ยว หมู หมูเดินได้ นี่อันนี้ก็จะเป็นงานเลี้ยงไก่นะครับ ตั้งแต่ผักมานี่คือไอ้งานสองงานนี่คือ <laughs> ทำไมมันเฟ้งฟางอย่างนี้วะเนี่ย โอเค เดี๋ยว อ่า เนี่ยซื้อไก่ ซื้อไก่ต้องซื้อตรงนี้นะครับ นี่ซื้อไก่มันก่อน จึ๊บแล้วเราก็เอาไก่นะครับมาลงตรงนี้ จึ๊บ อ้าว อ๋อเลี้ยงอ๋อเลี้ยงไม่ได้เหรอ ทำไมอ่ะ มันอยู่ไกลไปหรือเปล่าอ๋อมันอยู่ไกลไปนะครับนี่เราต้องเลี้ยงประมาณเนี่ยประมาณตรง ไฟตรงนี้เห็นไหม นี่เราก็จะเลี้ยงไก่แล้วไก่ยักษ์ <laughs> เออตัวใหญ่กว่าตัวเราอีกดูดิ เออตัวเราเล็กกระเปียกนิดเดียวนะครับอืมเดี๋ยวพาไป ดู สถานีตำรวจกันต่อดีกว่า อ่ะอันนี้ก็จะเป็นสถานีตำรวจนะครับนี่ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ นี่สถานีตำรวจนะครับก็ไม่มีอะไรนะครับเอาไว้ประชุมกันนะครับเอาไว้ให้แบบว่า ประชุมกันเวลาแบบจะทำงานหรือจะอะไรอย่างนี้นะครับก็มาประชุมกันตรงนี้ได้นะครับส่วนการเข้าเวรเนี่ยจริงๆมันเข้าตรงไหนก็ได้นะไอ้พวกแบบว่า อ่าหน่วยงานอะไรอย่างนี้นะครับจริงๆคือเรากดเข้าเวรตรงไหนก็ได้นะครับแต่ว่าไอ้พวกเบิกรถเนี่ยก็อาจจะต้องมาเบิกตรงนี้กันนะครับนี่ก็กดอ๋อผมไม่ได้เป็นด้วยว่ะ <laughs> โอเคเดี๋ยวพาไปดูของช่างกันต่อนะครับ นี่อันนี้ก็จะเป็นกาลาดนะครับเอ้ยไม่ใช่ <laughs> กาลาดอะไรเลยเป็นไอ้นี่อ่า เป็น ที่ทำงานของจะ <laughs> เขาเรียกว่าอะไรวะเออเป็นอู่นะครับมัน อะไรกูเนี่ยเออเป็นอู่นะครับนี่อันนี้ก็จะเป็นอู่นะครับให้เราทำการอ่ากดคีย์เข้ามานะครับแล้วเราก็ กดทับ repair เองได้เลย นี่พอเรากดทับ repair นะครับมันก็จะมีอ่าให้เรา อ่าเปลี่ยนสีนะครับซ่อมรถ หนึ่งพัน นะครับแล้วก็จะมี อ่าเครื่องมือซ่อมรถนะครับอันนี้ก็ซื้อเครื่องมือซ่อมรถตรงนี้ได้นะมันก็จะถูกกว่าซื้อในร้านค้านิดนึงนะครับแล้วก็จะมีไฟใต้ท้องรถนะครับอันนี้ก็จะเป็นจูนรถนั่นเองนะครับให้เราทำการกดเข้าไปนะอันนี้ก็จะจูนรถจากเดิมนะครับเลเวลศูนย์เป็นเลเวลหนึ่งนะครับมันก็จะสุ่มเพิ่มอ่าสิบถึงสามสิบหน่วยนะครับก็คือสมมุติเราวิ่งอยู่เนี่ยเราวิ่งอยู่อ่าสองห้าแปดใช่ไหมมันก็จะเพิ่มขึ้นไปสิบถึงสามสิบนะครับก็แล้วแต่นะครับแต่ละคันเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันอ่าตามที่เขียนอธิบายไว้เลยนะครับเราก็กดยืนยันไปได้เลยแต่ตอนนี้เนี่ยผมรู้สึกว่า อ่ามันเงินมันจะไม่พอนะเงิน มันต้องมีเท่าไหร่วะมันต้อง มันน่าจะประมาณห้าแสนหรือเปล่าเพราะเงินมันหาง่ายมากนะครับน่าจะประมาณห้าแสนแหละตายแล้วทำระบบเองจำไม่ได้เองเดี๋ยวนะ เออ จำระบบเซิร์ฟตัวเองไม่ได้นะครับตายละอ่านี่มันต้องประมาณห้าแสนนะครับ โอเคแล้วเราก็ต้องไปลุ้นเหรอเอ้ยไม่ใช่สามแสนดิเอ้ยไม่ใช่ใช่บอกว่า แป๊บนึงนะ อืมอ๋ออ่าห้าแสนนะถูกแล้ว <laughs> เอออะไรวะเนี่ย อ่ะห้าแสนนะถูกแล้วอ่ะจากสองสองห้าแปดใช่ไหมที่เราเห็นเมื่อกี้ อ่ะลองดูครับอุ้ย อุ้ย เออหวานมันเหมือนมีมัน อุ้ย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  ล่อซะกระตุกเลยอ่ะ อุ้ยอุ้ยแรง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  แรง แรงโคตรแรงโคตรแรงสองโอ้โหสองเฮ้ย เกือบสามร้อยสามร้อยไหมเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยได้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  รถวิ่งเกือบสามร้อยครับถือว่าจูนดีนะครับรอบนี้ นี่วงเลี้ยวอะไรเหมือนเดิมเป๊ะนะครับ นี่เป็นไง เหินนะครับเหินเหินเหิน เฮ้ยเอ้ยลอยลอยลอย เฮ้ยเออเอา เฮ้ยได้อยู่ครับ อุ้ย แรงนะเนี่ย แรงเอาเรื่องนะเนี่ยไปเดี๋ยวต่อไปนะครับเรามารีวิวรอพอรอพอรอพอนะครับนี่ มารีวิวโรงพยาบาลกันก่อนนะครับตอนนี้ก็เหมือน <laughs> โรงพยาบาลร้างนะครับตอนนี้ก็น่าจะยังไม่มีหมอมาเข้าเวรสักคนนะครับ <laughs> นี่ ประมาณนี้นะครับแต่ปกติเนี่ยหมอก็เข้าเวรกันอยู่ตลอดนะครับเนี่ยก็ถ้าใครสนใจสมัครหมอสมัครตำรวจสมัครไอ้นี่ก็ เข้าดิสมาสมัครขอสมัครได้เลยนะครับเนี่ยมันไม่ยากแค่เราต้องรู้จักกฎ roleplay นะเราไม่จำเป็นต้องเคยเป็นอ่าหน่วยงานที่ไหนนะครับแค่เรารู้กฎ roleplay สมมุติอ่าของสภานี่มันก็จะแบบสอบหนักหน่อยนะครับสภานี่ก็เขาก็จะเคร่งกันหน่อยนะส่วนอ่าของ หมอของตำรวจเนี่ยมันไม่จำเป็นนะครับเราแค่ต้องรู้กฎ roleplay ก็พอนะครับอันนี้ก็จะเป็นการซื้อผ้าพันแผลนะครับ สองพัน ต่อชิ้นนะครับ ผมซื้อไปสักอันหนึ่งแล้วกันนะครับ นี่เข้ามาข้างในซื้อผ้าพันแผลได้นะครับแล้วก็กดนอนเตียงได้นะนี่เรามากดนอนเตียงตรงนี้นะครับมันก็จะขึ้นไปนอน นี่เพิ่มเลือดเพิ่มเลือดผมไม่รู้ว่าเลือดมันขึ้นกี่หน่วยนะเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเลือดเรามีอยู่สิบเจ็ดนะครับ โอเคขึ้นหนึ่งร้อยนะครับเสียแค่ห้าร้อยเท่านั้นนะครับ นี่ถือว่าโอเคถือว่าโอเคนะครับเดี๋ยวพาไปอ่า เลเบลดีกว่าไหมไปเลเบลกันดีกว่าไป นี่เลเบลก็จะเป็นรูปปืนตรงนี้นะครับเอส่วนอ่า เดี๋ยวผมพาไปดูดีกว่าว่ามันมีอะไรให้ craft บ้างนะครับส่วนอ่าพวก เอ เอฟ เค อะไรอย่างนี้นะครับเลเบลของเราเนี่ยก็จะมีอ่ามีอะไรว่ามีตู้ว่ามีตู้เซฟอยู่ข้างบนนะครับแล้วก็มีนี่ craft เอ เอฟ เค นะครับแล้วก็ craft อ่าของต่างๆนะครับปากฉลามนะครับของก็จะได้ประมาณนี้นะครับนี่ มีอะไรบ้างอะมีสนับนะครับส่วนอันนี้เนี่ยก็น่าจะ ต้องใช้อยู่บอกว่าบูปินไม่แน่ใจนะครับ ถ้าเราจะคราฟเนี่ยเราต้องใช้บอกว่าดูส่วนประกอบก่อน อืม บูปิน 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 บูปินน่าจะต้องไม่ไม่ต้องใช้แล้วแล้วกู <laughs> แล้วกูไม่ลบออกวะเนี่ยอ่ะ นี่นะครับก็จะมี แฟชั่น เอ เอฟ เค นะครับ เราก็ดูส่วนประกอบตรงนี้ว่าเราเอา กี่เหรียญนะครับในการแลกนะ นี่ประมาณนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวก็ดูกันให้จบนะครับ เพราะว่า ระบบเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ นี่อันนี้ก็จะเป็นระบบซ่อมอาวุธนะครับ เพราะว่าเซิร์ฟของเราเนี่ยมีอาวุธพังด้วยนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นระบบอัปเกรดกระเป๋านะครับ เราก็ใช้ สองแสน ในการอัปเกรดเพิ่มเป็น แต่ปัจจุบันเนี่ยผมเป็น อ่าหกร้อยกิโลนะครับ ซึ่งผมใช้เต็มไปแล้ว เดี๋ยวผมอัพดีกว่านะครับ ให้เพิ่มเป็นเจ็ดร้อยกิโลแล้วกันนะครับ ส่วนกระเป๋านะครับก็จะ อ่ามีนี่ช่องข้างหน้านะครับ มันก็จะสามารถใช้ได้นะ สมมุติแบบอ่ะเนี่ยเราเพิ่มไปในตลอดข้างหน้านะครับ แต่ผมยังไม่ได้ทำให้มันแบบกดตัวเลขได้นะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ย อ่าของมือถือเนี่ยมันยังกดตัวเลขไม่ได้นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าจะไปใส่ในปุ่มไหนนะครับ ก็ใส่กันแบบนี้ก็ไปก่อนแล้วกันนะครับ นี่ เราก็หยิบออกมาได้นะครับ มันหยิบออกง่ายขึ้นนะ เอาง่ายๆเลยนะครับ ในการทำไอ้นี่มาคือมันหยิบง่ายอะนะครับ แล้วก็นี่ ไอ้ตรงนี้นะครับ เราก็ อ่าเปิดหน้ากระเป๋าได้นะครับ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ย มันน่าจะมีอยู่ มันน่าจะได้ประมาณสิบหน้าเลยนะ เนี่ย คือกระเป๋าแบบสมมติว่ากระเป๋าเต็มเนี่ย เอ้ากระเป๋าเต็มแอดของไปไหนนะครับ นี่กดเลื่อนตรงนี้นะครับ มันก็จะมีอ่าช่องโผล่ขึ้นมาอีกนะครับ ไหนน่าจะมีประมาณสิบหน้าได้นะครับ น่าจะเก็บของได้ประมาณสิบหน้า ก็ประมาณสามร้อยช่องไหม อืมประมาณอ่าอ่าอ่านั่นแหละประมาณสามร้อยช่องนะครับสามร้อยชิ้นนะ โอเค เดี๋ยวต่อไปนะครับ ก็จะเป็น อันนี้ก็จะเป็นตู้เก็บเงินแดงนะครับ นี่ตู้เก็บเงินแดงทุกอย่างนะครับ มารวมอยู่ใน เหมือน เหมือนมารวมอยู่ในเลเบลหมดเลยนะ นี่ข้างบนก็จะเป็นตู้เซฟนะครับ แล้วก็เอ้ยลืมบอกว่ารถผู้เล่นใหม่นะครับ มี อ่าเก็บของได้สิบกิโลหรือเปล่า น่าจะประมาณสิบกิโล <laughs> แล้วกูเอาไก่มาฝากไว้ทำไมวะเนี่ย นี่นะครับ มันก็จะมีนี่หมัดสายฟ้าไก่นะผมเอามาฝากไว้นะครับ เออฝากเทสนี่แหละนะครับ นี่กด อ่ากดออกมาได้นะครับ อ้าวกระเป๋า <laughs> กระเป๋าไม่พอ ความจุกระเป๋าไม่พอนะครับ เฮ้ยอ๋อไก่ผมเต็ม โอเค ก็ว่าผมเพิ่งอัพมาทำไมมันจะไม่พอวะเนี่ยเดี๋ยวผมอ่าเอารถผู้เล่นใหม่ให้ดูแล้วกันนะครับ ว่ามันมีกิโลแบบไหนนะว่ามันอ่าว่ามันเปิดยังไงแล้วกัน อาจจะพูดแบบงงๆหน่อยนะครับเออไม่ค่อยได้รีวิว อืมเดี๋ยวนะอยู่ไหนวะ อ่ารถ <laughs> รถผู้เล่นใหม่ เพื่อนรถผู้เล่นใหม่อันไหนวะเนี่ย แบบนะ อันนี้ปะ ไม่ใช่ดิ เฮ้ย เฮ้ย แป๊บหนึ่งนะรถผู้เล่นใหม่ รถผู้เล่นใหม่รถผู้เล่นใหม่รถผู้เล่นใหม่ อัน <laughs> ไอ้เหี้ยไหนวะเนี่ย เดี๋ยวนะ อันนี้อันนี้อันนี้น่าจะอันนี้ ใช่หรือเปล่าไม่รู้ นะ <laughs> ไม่ได้ไปไกลเลยเนี่ยเอาไม่ใช่เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอามั่ว มั่วใหญ่แล้วมันมันต้องคันนี้นะครับแหม เป็นมินิคูเปอร์นั่นเองนะครับสำหรับรถผู้เล่นใหม่นะโอ้ ผมขออนุญาตนะครับ นี่เรายืนอยู่ตรงไหนก็ได้นะครับในในบริเวณรถนะแล้วเราก็กด N นะ แล้วเราก็กดตกลงนะครับเข้าเมนูอันนี้ก็จะเป็นอ่าล็อกรถนะครับปลดล็อกรถแล้วก็มีเก็บของนะครับแล้วก็กดเข้ามาในเก็บของนะ แล้วก็เนี่ยฝากเอ้ยลืมเอ้ยเรามีระบบลำโพงด้วยนะว่ะเดี๋ยวผมเปิดเพลงให้ฟังดีกว่า <laughs> เนี่ยเราก็ฝากอ่าของเข้าได้นะครับสมมุติอ่าเรา อ่าหนีตำรวจแบบว่าไม่มีดาวแล้วอะนะครับมันใช้ได้เฉพาะแบบว่า เวลาแบบไม่มีดาวเท่านั้นนะแล้วก็เก็บของ ในรถได้นะครับเก็บพวกของงานดำอะไรไว้ในรถได้นะครับอันนี้คือย้ำว่าเราต้องหนีรอดมาแล้วแล้วก็ไม่มีดาวติดตัวแล้วก็อ่าเขาเรียกว่าอะไรวะ พ้นสายตาของเจ้าหน้าที่มาแล้วนะครับเราถึงจะเก็บได้นะ นี่เราก็เดี๋ยวผมเก็บหมูให้ดูแล้วกันสักตัวหนึ่ง <laughs> อะไร ก็แบบโอ๊ยแป๊บหนึ่งนะ แค่เก็บของมันจะยากเลยเว้ย อ่ะนี่นะครับ แล้วก็เก็บหมูเข้าไปก็ได้ <laughs> เออเอาหมูยัดท้ายรถไป เอาละครับตรงนี้ก็จะเป็นสถานที่หาเงินของใครหลายคนนะครับนี่ก็จะเป็นอ่า shop donate นะครับสำหรับใครที่อยากอ่ามา donate ของก็มาดูตรงนี้ได้นะครับนี่อันนี้ก็จะเป็นอ่าสถานที่ทำกินของใครหลายๆคนนี่ <laughs> ผมเดี๋ยวผม จัดสักตาดีกว่าวะ แอดหรอทำไมทำไมคนคน เฮ้ย ทำไมคนเขารู้ว่าเป็นแอดวะ ไม่ใช่เว้ย แอดเหรอ <laughs> ถามรอบสองเลยไม่ใช่ครับผม นี่ จัดซะหน่อย นี่เราสี่ครับนำ นี่เรียบร้อยครับโอ้โห ผมบอกเลยถ้าผมเป็นผู้เล่นนะผมคงแบบรวยแบบรวยล้นฟ้าไปแล้ว <laughs> เออเอา เดี๋ยวไป อ่า ไปไหนกันต่อดีปะ เออคนถามก็ไม่ตอบ ไอ้บ้า อันนี้ก็จะเป็นจุดพาวรถนะครับอันนี้ก็จะเรียกว่าเป็นอ่าการาดบนได้เลยนะครับเนี่ยก็จะ <laughs> จริงๆมันก็คือการาดบนนะ <laughs> มาระบบต่อไปนะครับก็จะเป็นระบบซื้อบ้านนั่นเองนะครับสำหรับใครที่แบบว่าเงินเหลือๆนะครับก็มาซื้อบ้านอยู่ได้นะครับน่าจะประมาณสามล้านทุกหลังนะ เนี่ย โอ้โหไม่มีเงินไม่มีเงินซื้ออ่ากดเข้าบ้านไปดูก่อนได้นะครับนี่ เราก็จะเข้ามาดูบ้านกันก่อนได้นะครับอันนี้ก็จะอ่ากว้างกว้างอยู่นะถือว่ากว้างอยู่วะ อืม ถือว่ากว้างอยู่นะครับ มีห้องนู่นนี่นั่นนะครับ สำหรับใครที่แบบว่าเป็นครอบครัวเป็นแก๊งนะครับ ก็มาซื้อบ้านอยู่กันได้นะครับ ออกเงินกันคนละนิดคนละหน่อยนะครับ เวลาเราจะออกเราก็กด N นะ นี่ ผมบอกเลยว่าเซิร์ฟเวอร์นะครับ เล่นได้ทั้งมือถือทั้ง พี ซี นะครับ อืม ไม่ต้อง อ่า ไม่ต้อง ไม่ต้องห่วง เอาง่ายๆเลย มัน มันเล่นมือถือมันก็เล่นได้นะครับ <chuckles> เออ นี่ ก็ซื้อได้ทุกหลังนะครับ สามล้านนะ เวลาเราซื้อเราก็จะมี อ่า เวลาเราซื้อบ้านเนี่ย เรามีอะไรพิเศษกว่าคนอื่นบ้างนะครับ หนึ่งเลย เวลาเรากดเข้ามาในเซิร์ฟเนี่ย เราจะสามารถ อ่า กดเข้า กดเลือกตรงเข้าไปที่บ้านได้เลยนะครับ นะ ถ้าเรามีบ้านนะ แล้วก็เราจะมีตู้เซฟส่วนตัวนะครับ แต่ว่าตู้เซฟเนี่ยมันก็ มันก็ไม่ส่วนตัวนะ ถ้าใครแบบว่ามีแบบเป็นแก๊งเป็นครอบครัวอะไรอย่างงี้นะครับ ก็บอกรหัสตู้เซฟกับ อ่า ครอบครัวของตัวเองได้นะครับ อืม ก็ถ้าใครมีรหัส เอาง่ายๆเลย ถ้าใครมีรหัสตู้เซฟคือเข้าบ้านของเราได้หมดนะครับ ไม่ได้เรียกว่าเข้าบ้านได้หมดเลย เข้าจริงๆมันเข้าอะไรของกูไม่ได้ เออ เอาใหม่ โอเค ถ้าใครมีรหัสของตู้เซฟบ้านอยู่นะครับ สามารถเปิดตู้เซฟแล้วก็ขโมยของกันได้นะครับ อืม อย่าไปหาทำรหัสหลุดให้ใครดูแล้วกันนะ <chuckles> เออ มันดูจะไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่นะครับ ส่วนใครสงสัยนะครับว่าของเนี่ย เวลาเรา อ่า เก็บมาแล้วเนี่ย เรามาขายที่ไหนนะครับ นี่เราก็ขายตรงที่ตลาดกลางได้เลยนะ นี่กดเข้ามามันก็จะมีให้เลือกเยอะแยะนะ เลือกขายนะ เลือกขายมะเขือเทศขายอะไรนะครับ ก็ อ่า ถ้าเรามีของอยู่เราก็กดขายไปได้เลยนะครับ อ่ะ ก็มีประมาณนี้นะครับ โอเค รีวิวเซิร์ฟน่าจะแบบทุกซอกทุกมุมแล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไปเนี่ยเดี๋ยวพาไป อ่า รีวิว อ่า เขาเรียกว่าอะไรว่าไปสอนวิธีการติดตั้ง launcher แล้วกันนะครับ แล้วก็ อ่า สอนรับ whitelist อะไรพวกนี้แหละนะครับ อืม เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยเดี๋ยวเจอกันนะครับ ส่วนคลิปนี้เดี๋ยวก็ อ่า น่าจะรีวิว ผมคิดว่าน่าจะครบทุกซอกทุกมุมแล้วนะ <chuckles> น่าจะครบทุกซอกทุกมุมแล้วนะ ไม่น่ามีอะไรตกหล่นนะ หรือเปล่าวะ ไม่น่ามีหรอกนะครับ นะ ส่วน เอ้ย เดี๋ยวนะ อ่า คำถามยอดฮิตนะครับ อ่า เดี๋ยวนะ คำถามยอดฮิตคือ Android สิบหก เล่นได้ไหมนะครับ Android สิบหก โห ตอนเนี้ยโทรศัพท์ผมมาใช้ Android สิบหก อยู่นะครับ แล้วก็เป็น อ่า เรียกว่าอะไรวะ เป็น นั่นแหละ เป็น Android สิบหก นะครับ ผมเช็คดูแล้วนะครับ เป็น Android สิบหก เด๊ะๆนะครับ ยังเล่นได้อยู่นะครับ แปลว่า อ่า การเล่น การที่แบบว่ามัน เอาง่ายๆเลยถ้าสมมุติว่าทุกคนเนี่ยเป็น Android สิบหก หรือ สิบห้า เนี่ย แล้วเล่นเซิร์ฟอื่นไม่ได้นะครับ เซิร์ฟผมเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ <laughs> อาจจะไม่ได้เหมือนกันนะครับ อืม มันก็แล้วแต่เครื่องอะ แต่ของผมเป็น Android สิบหก แล้วนะครับ มันก็ยังเล่นได้อยู่นะ เออ ผมก็แปลกใจเหมือนกันทำไม Android สิบหก มันเล่นได้ ตอนแรกผมคิดว่ามันเล่นไม่ได้นะครับ อืม มันก็ยังเล่นได้อยู่ เออ อะไรวะ เออ มันก็นั่นแหละ มันต้องลองนะครับ ของแบบนี้มันต้องลองนะครับ แต่ผมคิดว่าถ้าเล่นในเซิร์ฟอื่นไม่ได้นะครับ เซิร์ฟผมก็เล่นไม่ได้เหมือนกันนะครับ Android สิบหก แต่อนาคตเนี่ยก็รอติดตามชมแล้วกันนะครับ ว่าเราจะทำยังไงกับปัญหานี้ต่อไปนะครับ สำหรับคนที่เป็น Android สิบห้า หกสิบสี่ บิตเนี่ยมันเล่นไม่ได้นะครับ